พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะคะ ไปดูโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่ดอยฟ้าห่มปกค่ะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ช่วยพลิกฟื้นชีวิตให้กับคนชายขอบได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ติดตามรายงานชิ้นนี้กันจากคุณเกรียงไกรรัตนาค่ะ
ยอดดอยสูงชันเกือบสุดขอบชายแดนทางเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ เคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นดิบ สารตั้งต้นของยาเสพติด แต่ปัจจุบันกลายมาเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟพันธุ์ดี ทำให้ชาวบ้านหลุดพ้นบ่วงของยาเสพติด ที่นี่คือบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ ในพื้นที่สูงในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า พื้นที่ปลูกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ชีวิตของชาวบ้านที่เป็นชาวเขาหลายชาติพันธุ์ที่นี่ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและไม่ลำบากครับ นับเป็นไปตามที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชประสงค์ให้ราษฎรมีที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง เพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และช่วยอนุรักษ์ป่า ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูล โดยกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มสมัครใจมาที่นี่เพื่อสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่
ได้ยินพระองค์ท่านเขาจะให้ราษฎรที่ คนยากจน ให้ไม่มีที่ทำกิน ท่านก็จัดสรรให้ที่เรามาอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้ดูแลป่า และ ยาเสพติด แล้วก็ดูแล สัตว์ป่าทั่วไปครับ
เริ่มแรกมีการปลูกข้าว แต่พื้นที่และอากาศไม่เอื้ออำนวย ชาวบ้านยึดเป็นอาชีพไม่ได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงต้องหาพืชมาทดแทน จนได้กาแฟพันธุ์อาราบิก้า เพราะเหมาะสมกับพื้นที่ กลายเป็นที่ต้องการของตลาด คนรุ่นหลังก็ต่อยอดเพิ่มมูลค่าของเมล็ดกาแฟ
ต่อยอดจากเจนแรกโดยการที่มาแปรรูป มาคั่ว มาขาย โดยการที่ให้ทุกอย่างครับ อยู่ที่เราและสามารถที่จะควบคุมราคาได้ครับ
ตอนนี้ชีวิตของราษฎรบ้านเล็กในป่าใหญ่อยู่อย่างพอเพียงและยังอนุรักษ์ป่าไม้ให้มีความสมบูรณ์ จนกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวรับลมหนาวของอำเภอแม่อาย เกิดเป็นรายได้เลี้ยงชีวิตบ้านเล็กในป่าใหญ่ได้อย่างมั่นคง กฤษดาสบายสุขถ่ายภาพ เกรียงไกรรัตนา ทีมข่าวภูมิภาค 7HD รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ